หนึ่งกรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า สวัสดีครับ ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญออก อี พี นี้ ป.ปลามาขายเหรียญเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ฮะ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ ป.ปลามีอะไรมาแบ่งปันมาฝาก เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะฮะ ใครที่อยากได้ก็ดูคลิปจบก็สามารถไลน์เข้ามา จองเหรียญพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะฮะ เดี๋ยวเรามีอะไรมาแบ่งปันกันวันนี้ เดี๋ยว ป.ปลาทำรายการให้ดูเลยเนาะ ก็ หลักๆก็มีปีสี่หนึ่ง อ่าพูดถึงนะฮะ แล้วก็มีครุฑเก้าเหลี่ยมฮะ ครุฑเก้าเหลี่ยม วันนี้ ป.ปลาใช้มือจับโทรศัพท์ถ่ายทำวิดีโอเลยเนาะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกก่อนเลย ใครอยากได้ดูแล้วถ้ามีเหรียญที่ถูกตาต้องใจก็สามารถไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะฮะ เราจะขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอค่อนข้างตลอดฮะ ท่านผู้ชมฮะ รายการแรกฮะ เป็นเหรียญสองบาท สีขาวฮะ หรือว่าสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะฮะอ่ะ เหรียญนี้เราขายกันในราคาเหรียญละ สิบบาทฮะ เหรียญละสิบบาท ก็ทุกวันนี้ก็พบเจอกันได้ค่อนข้างจะบ่อยขึ้นนะฮะ บ่อยขึ้นตั้งแต่ช่อง ป.ปลามาทำคลิปเปิดรับซื้อ เมื่อก่อนไม่มีไม่มีคลิปเปิดรับซื้อเนี่ยก็ เขาก็ไม่รู้จะไปเผยโฉมที่ไหนเนาะ แต่พอมีคลิปเปิดรับซื้อมีช่องทางต่างๆเปิดรับซื้อเนี่ยก็ มีการเผยโฉมออกมาค่อนข้างมากครับ เหรียญละสิบบาทนะ ใครอยากได้ ต่อมาก็เป็นอ่า เหรียญสองบาทสีทองฮะ ทองเหลืองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดฮะ เหลืออยู่ไม่มากฮะ ก็เหรียญหนึ่งก็ประมาณหกบาทฮะ สภาพผ่านใช้นะ ช่อง ป.ปลาส่วนใหญ่ก็จะทำผ่านใช้ โอเคนะ ใครอยากได้เนาะ ก็ดูกันไป สังเกตดูกันเอาเนาะ ป.ปลาจะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ ต่อมาก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทฮะ หนึ่งบาท เรือหงส์ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สภาพผ่านใช้นะฮะ เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหกบาทเท่านั้นเองเนาะ หกบาท ท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเช่นเดียวกัน แต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนั่นเองฮะ ก็ใครอยากได้เหรียญละหกบาทฮะ หกบาทเนาะ ก็ลองดูนะฮะ ลองดู เป็นเหรียญที่ อ่า ป.ปลาไม่ได้รับเป็นทางการนะฮะ เพียงแต่ว่ารับติดๆมา รับติดติดมาพอเข้ามามากเนี่ยปอปาก็จะให้น้องเขาระงับไว้อันนี้บอกกันตรงๆนะฮะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจคิดว่าปอปาขายออกเห็นเห็นเห็นคลิปขายออกเนี่ย ก็จะคิดว่าปอปารับซื้อแบบเป็นทางการมีเท่าไหร่รับหมดอะไรยังไม่ถึงระดับนั้นนะฮะเพราะว่าผลิตออกมาเยอะท่านผู้ชม โอเคเนาะก็อาจจะติดมามั่งอะไรมั่งก็พูดคุยกับน้องแอดมินเอาก็ก็อย่าโกรธน้องแอดมินนะฮะถ้าเกิดว่าใครส่งมามากๆน้องแอดมินเขาไม่ได้รับนะเนาะช่วงเต็มอันนี้ก็บอกกันตรงๆนะฮะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑฮะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญละสามสิบบาทฮะโอเคเนาะใครอยากได้ฮะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามา อืมทั้งสองแถวนี้ก็เป็นเหรียญ ห้าบาทกาญจนาภิเษกฮะอันนี้สภาพผ่านใช้ฮะ แล้วตรงนี้เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ฮะก็ดูความแตกต่างท่านผู้ชมฮะผ่านใช้ก็เหรียญละสิบห้าบาทถ้าไม่ผ่านใช้นี่เหรียญละ อ่า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทนะฮะก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมฮะถึงแม้ว่าตอนนี้จะพบเจอกันได้ค่อนข้างมากฮะแต่นานวันไปเนี่ยท่านเก็บเขาเก็บเราเก็บก็เดี๋ยววันหน้าราคาก็จะสูงกว่านี้นะฮะสำหรับการวงการเหรียญกษาบ้านเราเนาะก็สันนิษฐานกันไปต่อมาฮะเป็นห้าบาทเช่นเดียวกันแต่เป็นห้าบาทเรือหงส์ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญหนึ่งก็สิบห้าบาทนะฮะอ่ะดูกันเอาเนาะเหรียญหนึ่งก็สิบห้าบาทประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะ มีอยู่สามเหรียญฮะเหรียญนี้สภาพไม่ค่อยสวยปกติขายออกเท่าไหร่ครับเหรียญหนึ่งบาทอ่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าอ่ะฮะอ่าสองพันห้าร้อยเนี่ย
หนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยใช่ไหมเหรียญนี้ไม่ค่อยสวย
อ๋อเหรียญนี้แปดสิบค่ะ
เหรียญนี้ไม่ค่อยสวย อ่าเหรียญนี้ไม่ค่อยสวยเราขายแปดสิบบาทนะฮะแต่เหรียญนี้ก็ ราคาราวๆอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทฮะเพราะว่าหาพบเจอได้ค่อนข้างยากท่านผู้ชมสองล้านกว่าเหรียญเองแล้วก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมานานแล้วนะฮะก็มีไม่อ่าไม่ค่อยสวยฮะเหรียญนี้อ่ะเราขายแปดสิบบาทสองเหรียญนี้ปะปาขายออกเหรียญละร้อยนะฮะ แล้ว แล้วก็เป็นเหรียญอ่าหนึ่งบาท ครบสามรอบ
สามร้อยแปดสิบ
ราคาแปดสิบบาทนะฮะราคาแปดสิบบาทแล้วก็มาเป็นเหรียญอ่ากีฬาแหลมทองฮะเดี๋ยวนี้ก็สามสิบบาท แล้วก็มาเป็น น่าจะเป็นวันอาหารโลกนะฮะก็น่าจะยี่สิบบาท ประมาณนั้นฮะถ้าท่านผู้ชมฮะทำหลายรายการนี่ปะปาก็เขาเข่าเรื่องราคาเหมือนกัน ก็ยังไงก็ไปคุยกับน้องแอดมินทีนึงครับปะปาก็ไม่มั่นใจเพราะว่าท่านผู้ชมดูฮะหลายรายการพอสมควรบางทีปะปาอาจจะจำราคาไม่ได้ถ้าคาดเคลื่อนก็อืมอภัยให้กันเนาะ ก็ประมาณนั้นฮะต่อมาท่านผู้ชมอ่ะเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะฮะ เหรียญห้าบาทที่ระลึกเราขายกันในราคาวาระทั่วไปท่านผู้ชมเพราะยังไม่มีเหรียญเด็ดๆปอปาไม่ เอาง่ายว่าเหรียญห้าบาทที่ระลึก สิบบาทที่ระลึกแล้วก็ยี่สิบบาทที่ระลึก เรารับราคาซื้อเข้าแล้วผ่านออกกันตรงนี้คลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดแล้วนะฮะใครจะอ้างอิงคลิปอื่นไม่ได้แล้วนะฮะคือปอปายังไม่รับเป็นทางการสำหรับ ห้าบาทที่ระลึกสิบบาทที่ระลึก แล้วก็ยี่สิบบาทที่ระลึกเพราะว่าน้องเขาสับสนฮะวันหนึ่งต้องมาแชทตอบกันกับ ต่อรองราคากันก็ปอปาก็จะไปไม่ไหวเหมือนกันโอเคนะห้าบาทที่ระลึกนะฮะปอปารับซื้อข้าวเหรียญละ สิบห้าบาทใช่ไหมสิบห้าบาทนะท่านผู้ชมไม่เป็นทางการนะถ้าเข้ามามากปอปาจะระงับเป็นเรื่องธรรมดานะฮะสิบห้าบาทรับซื้อข้าวปอปาขายออกเหรียญละยี่สิบห้าบาทฮะ ว่าปอปาก็ อืมประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเอากันตรงๆเลยนะฮะไม่เป็นทางการนะฮะใครที่ส่งเหรียญที่ระลึกนิกเกิลทั้งสาม สามชนิดราคามาเนี่ยต่อไปนะฮะก็ ยังไงแล้วก็ดูคลิปนี้เป็นหลักเนาะท่านผู้ชมฮะมีอยู่อยู่สอง สองวาระฮะสำหรับเหรียญสิบบาทก็สามสิบบาทนะฮะ สามสิบบาทเหรียญหนึ่ง ซื้อเข้าก็ราวๆยี่สิบบาทท่านผู้ชมกว่าจะมาใช้ความสามารถเสนอการซื้อการขาย ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม อ่ะต่อมาเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะฮะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญสิบบาทที่ระลึกเนี่ยมีราคาสูงสุดก็จะเป็น วาระหอสมุดนะฮะ วาระเดียวนะฮะ
ยี่สิบบาทที่ระลึก
อ่าเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะฮะ แต่ปะปายังไม่ทันได้ทำคลิปออกไปนะฮะเพราะว่าเห็นว่าปะปายังไม่เปิดแบบเป็นทางการฉะนั้น ให้ดูนะครับเหรียญวาระย่อยๆเนี่ย คลิปนี้ขอเป็นคลิปล่าสุดนะฮะใครที่พอจะขายได้นะฮะปอปารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดแล้วนะเพราะว่าเหรียญที่ท่านผู้ชมฮะเจ็ดสิบสองวาระเนี่ยวาระหนึ่งเป็นล้านๆเลยนะฮะ เป็นวาระหนึ่งเป็นล้านฉะนั้นปอปาบอกตรงนี้นะฮะถ้าปอปารับซื้อถูกไปก็ นำเหรียญของท่านแบ่งปันไปขายช่องอื่นก่อนนะเพราะปอปาก็รับแบกรับภาระ อ่าท่านผู้ชมฮะทำอะไรก็คงไม่มีใครอยากแบกรับภาระนอกสังกัดเนาะเอาง่ายว่าผลิตออกมาเยอะฮะปอปาก็แบกไม่ไหวนะฮะบางทีมาเป็นร้อยๆเหรียญท่านผู้ชมแล้วก็ซ้ำมั่งอะไรมั่งตกแบบ อ่าสามสิบเหรียญต่อวาระยี่สิบเหรียญต่อวาระคือท่านผู้ชมฮะขายออกไม่ใช่ง่ายนะฮะเพราะว่าเขาผลิตออกมาหลายวาระวันนี้เราถือโอกาสพูดกันในคลิปนี้เลยเนาะยี่สิบห้าบาทนะฮะราคารับซื้อเข้าตอนนี้ปอปาขายออกผ่านใช้นะฮะท่านผู้ชม ผ่านใช้ในราคาเหรียญละสี่สิบบาทฮะ สี่สิบบาทฮะยกเว้นขอเป็นวาระออมสินนะฮะเราขายสักห้าสิบบาทเนาะสภาพผ่านใช้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเหรียญน่าจะเป็นตัวติดแล้วล่ะปอปาก็ยังไม่ได้ขยับดูข้อมูลอีกเลยนะฮะฉะนั้นยังไม่จบข้อมูลดีเพราะปอปายังไม่มีเวลาเจ็ดสิบสองวาระร้านดังๆทั่วไปร้านใหญ่ๆแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีใครเล่นหาเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าน่าจะมาจากไม่มีคนนิยมสักเท่าไหร่ ฉะนั้นก็ อ้าวเราทราบกันตรงนี้เนาะว่าเหรียญยี่สิบบาท นิกเกิลวาระนะฮะเจ็ดสิบสองวาระเนี่ยวาระเรื่อยย่อยวาระทั่วไป นับจากวันนี้คลิปนี้ปอปารับซื้อข้าวเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะฮะแล้วไม่เป็นทางการ เข้ามาเยอะปอปาก็อาจจะล็อกนะฮะเพราะปอปาขอขายออกก่อนเนาะแล้วก็เป็นสิบบาท นิกเกิลนะฮะเรารับกันในราคายี่สิบบาท แล้วถ้าเป็นเหรียญห้าบาทเนี่ยยังไงก็ราคาซื้อเข้าก็สิบห้าบาทโอเคนะฮะ ก็พอจะพอจำได้เนาะต่อมาท่านผู้ชมอ่ะต่อมาก็เป็นครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเหรียญละยี่สิบบาทเองเท่านั้นนะฮะแล้วก็มาเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครุฑเฉียงฮะ เหรียญนี้ก็สิบห้าบาทท่านผู้ชม เราขายคละวาอาเราขายคละสภาพท่านผู้ชมสภาพผ่านใช้นะฮะอาจจะมีเหรียญสวยบ้างไม่สวยบ้างปะปนเป็นไปที่ปะปารับซื้อเข้ามา ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ ห้าบาทเก้าเหรียญฮะปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ได้มาเหลืออยู่สองเหรียญท่านผู้ชมได้มาเหลืออยู่สองเหรียญเองอ่ะใครอยากได้ฮะก็ไลน์เข้ามานะฮะไลน์เข้ามา ราคาเจ็ดสิบบาทนะฮะ น่ากลัวว่าราคาจะมีแต่ขยับขึ้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าปาขอดูการตลาดไปเรื่อยๆก่อนเนาะท่านผู้ชมฮะอืมต่อมาก็ รู้สึกว่าจะมีอยู่สอง สี่ หกประมาณ แปดเหรียญฮะสำหรับเหรียญ อ่าสิบบาทสองสีที่ระลึกหกสิบเอ็ดวาระฮะนี่คือหนึ่งในหกสิบเอ็ดวาระฮะก็มีโรงพยาบาลกลางแล้วก็ ราชบัณฑิตยสถานแล้วก็ห้าสิบปีอ่าสำนักงานคณะกรรมการ แล้วก็มาเป็นหกสิบปีฮะท่านผู้ชมฮะมีอยู่สองปีสสที่เหมือนกันนะฮะ ก็คือสองวาระนะฮะมีห้าสิบปีคณะกรรมการกับหกสิบปีแต่ปปาก็ยังรับอยู่ทั้งสอง สองวาระนะฮะก็ ประมาณนั้นฮะแล้วก็จะมาเป็นพระพี่นางเธออยู่สองเหรียญนะฮะ สองสองเหรียญใครอยากได้นะฮะ แล้วก็มาเป็นออมสินออมสินในสภาพไม่สวยท่านผู้ชมสภาพไม่สวยเหรียญนี้เดี๋ยวมาคุยกับน้องแอดมินนะฮะเหรียญนี้ก็น่าจะขายกันในราคาย่อมๆดูราคาก่อนเนาะอันนี้ปกตินะฮะก็ขายกันในราคาเหรียญละหนึ่ง สอง สาม สี่ราคาสี่อ่าราคาหกสิบบาทนะฮะหกสิบบาท พอมาเป็นพระพี่นางเธอก็รู้สึกว่า สองเหรียญนี้ประมาณนั้นนะก็น่าจะเป็นเหรียญนึงก็ปปาจำราคาไม่ค่อยได้
พระพี่นางแปด
<laughs> ประมาณแปดสิบบาทนะเพราะว่าปาซื้อมาแพงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะเป็นออมสินเหรียญนี้ไม่สวยฮะปปารับซื้อมาสามสิบบาทอ่ะปปาขายให้ขายขอสิบบาทแล้วกันท่านผู้ชมขายสี่สิบบาทนะฮะ ก็ลองดูก่อนเนาะแล้วเหรียญนี้ก็ อ่ะสี่สิบบาทเหรียญนี้ขอกันสักห้าสิบบาทนะฮะสำหรับออมสินสองเหรียญนี้ยังไงก็ไปคุยกับน้องแอดมินนะฮะ ท่านผู้ชมฮะรายการต่อมาเนาะรายการต่อมาก็เป็น เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นวาระย่อยๆ แต่ก็มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองวาระไม่ซ้ำนะสิบสองวาระไม่ซ้ำเป็นวาระย่อยๆที่เรารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละสิบสามบาท แต่ป.ปลานั้นก็ขายออกในราคาเหรียญละสิบรู้สึกจะสิบหกบาทนะฮะ สิบหกบาทนะฮะใครอยากได้นะฮะอ่าสองสี่หกแปดสิบสิบสองวาระไม่ซ้ำฮะสิบสองวาระไม่ซ้ำแล้วก็มีเหรียญอ่าคละวาระอยู่ประมาณสักสิบ กว่าเหรียญเล็กๆนี่เองท่านผู้ชมก็ลองดูเนาะใครอยากได้เหรียญละก็เท่ากันฮะเหรียญละสิบหกบาทราคาเท่ากันสำหรับเรียงวาระไม่ซ้ำวาระฮะกับซ้ำวาระเนาะ รู้สึกจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมอ่ะก็มีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ
ร้อยสาม
ก็สภาพนะท่านผู้ชมคือไม่ต้องนั่นละป.ปลาไม่ยกเหรียญแล้วนะก็คือทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลืออยู่ห้าเหรียญนะฮะ ก็เราขายกันในราคาเหรียญละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเองอะใครอยากได้นะลดราคาเพราะสภาพผิวเขาก็ไม่ค่อยสวยนะฮะก็ขายกันตามสภาพอะเนาะ ขายกันตามสภาพ ใครอยากได้ฮะหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีอยู่ห้าเหรียญโอเคเนาะแล้วก็ไม่มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ฮะ มีอยู่ไม่กี่เหรียญเองเหรียญละยี่สิบบาทแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบก็ราคายี่สิบบาทเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมฮะนี่คือ รายการเหรียญที่ ป.ปลา มาจัดเป็น อี พี ป.ปลามาขายเหรียญนะฮะ อี พี นี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็น อี พี ที่ยี่สิบเก้าแล้วนะฮะทั้งยี่สิบเก้า อี พี ป.ปลาจัดมานี้ก็ได้รับการตอบรับได้การต้อนรับจากแฟนๆรายการอ่าค่อนข้างจะเกินเป้าที่ ป.ปลาตั้งไว้ก็ฝากขอบคุณนะฮะ ฝากขอบคุณทั้งเจ้าของเหรียญที่ขายเหรียญมาแล้วก็ขอบคุณสำหรับอ่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามที่เข้ามาจองมาซื้อเหรียญจากช่องของ ป.ปลานะฮะคลิปนี้ ป.ปลาฝากขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะสำหรับเหรียญที่ ป.ปลามาจัด อี พี ขายมาจัด อี พี แบ่งปันจำหน่ายนะฮะก็อืมเดี๋ยวพบพบเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ ป.ปลาและทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ